หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ลาวได้โพสต์ข้อความว่าไปโหนกระแสก็ได้นะครับ ล่าสุดนะครับ คุณยายก็ได้ปิดเฟซหนี นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าบ่แม่นของแท้ บ่ใจ ใจจริงๆ อ่ะ ถ้ากล้านี่ต้องออกมาครับ กล้ารับผิดชอบในสิ่งที่โตเจ้าของได้เว้าครับ บ่แม่นว่ามาสร้างปัญหาสร้างประเด็นแล้วก็ไป ทวงบุญขอกบุญคุณในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มันสมควรบ่ครับ ถ้าคิดแค่นั้นนะ ผมว่าอย่าอยู่จั่งซั้นดอกครับ ไปหารับจ้างให้มันเป็นอาชีพโลดครับ ถ้าบ่คิดว่าเป็นลูกเป็นหลาน แล้วก็เรื่องทรัพย์สินเพิ่นนั่นครับ ก็ให้เพิ่นตัดสินใจเองครับ สองคนน่ะเพิ่นคุยกันแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลาวไปกินต่อหรือกินแตนอิหยังมาครับ ถึงได้โพสต์ออกมาแบบนั้น ถามว่าหิวแสงบ่ ก็คงสิหิวนิดหน่อยนะครับ หรือว่าบ่พอใจ ย้อนว่าเอารถคืนให้ แล้วก็เพิ่นบ่จ่ายเงินค่ารถให้บ่ บ่ผ่อนต่อจั่งซี้บ่ แล้วเกิดอาการฮ้อนแทน มันแม่นอยู่บ่ครับ ก็สิน่าสิฮู้นิสัยลาวนะครับ ผู้ใหญ่บ้านลาวเป็นคนจั่งใด ลาวก็แฟร์ๆ แล้วนะ ลาวก็แบ่งแล้วก็บ่เอาแล้ว ก็เอาคืนให้ ก็ต้องไปผ่อนต่อ ส่วนลาวบ่มีรถใช้ ลาวก็ขอปิกอัพมาใช้ ก็คงสิเป็นปัญหาอันนี้เนาะครับเนาะ ที่มันเฮ็ดให้บ่พอใจแฮง จนต้องออกมาเว้ามาว่า สู่สิ่งสู่อย่างนะครับ ที่มันเกิดขึ้นนี่ มันเป็นย้อนไผครับ เกิดจากอิหยัง สาเหตุเริ่มต้นมันเกิดจากหยัง คุณยายน่าสิฮู้ดีเด้ อยู่หั่น เห็นซุมื้อซุเว็นนั่นนะ คือบ่ปาก คือบ่บอกกัน เก็บไว้หยัง อมไว้หยังขี้แข้วนะ แทนที่เรื่องดีบ่ดีมันฮู้อยู่ก็ต้องมาเว้ากันมาบอกกันติ พอมาจั่งซี้แล้วมาทวงบุญขอกบุญคุณ เป็นใดครับบาดนี้ ทวงเข้าไป กล้าเปิดบ่โทรศัพท์บาดนี้ ข่าวก็กำลังดังนะครับ ก็คงสิสมความปรารถนาแล้ว ว่าตัวเจ้าของเฮ็ดดังแล้ว สมใจแล้ว นี่ครับ เจ้าเตรียมโลดครับ ถ้ามีข้อมูลหยังก็ไปเว้ากันนี่ครับ ก็ขอคุยกันโลด โหนกระสอบโหนกระแสนั่น รายการดัง เว้าเลยนะครับ เอาเรื่องจริงมาเว้า เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ สิพยายามหลบเลี่ยงคำเว้าก็ตามเด้อ หยังบ่หยังอะ มันยากครับ คนมันเบิ่งออกครับ ซุมื้อนี้บ่ คนเฮาเล่ห์เหลี่ยมมันหลายเด้ มันสามารถพลิกแพลงคำเว้าตัวเจ้าของเลยเด้ครับ คนเฮาถ้าจริงใจบ่จริงใจมันฮู้ครับ เบิ่งออก ไผสิบ่ฮู้ล่ะครับ เฮ็ดอิหยังมันฮู้อยู่แก่ใจ หลักฐานมันก็มีซุอย่างซุแนวล่ะครับ แม่นรถก็จอดทอเลออยู่หั่นล่ะ เพิ่นบ่เอาแล้วล่ะ จั่งใดก็บ่เอาล่ะครับ เอาไปครับ ก็ไปผ่อนต่อหรือว่าไปปิดติล่ะ ก็ไปขายเอาครับ ซุอย่างน่ะ ถ้าบ่แบ่งบ่จบดอกครับ ยากคือเก่า เพราะเพิ่นต้องการแบบนั้นอยู่ล่ะ บ่ต้องการให้มันจบง่ายๆ แบบสวยหรู เพิ่นไปแล้วไปทำมาหากินของไผของมันแล้ว บ่แล้ว ยังมีอีก นั่นล่ะครับ เฮ็ดแบบนี้ มันก็ต้องไปแบบนี้ มักอยากดัง ก็จัดให้แล้วครับ ตามความปรารถนาแล้ว ทั้งๆ ที่เรื่องจั่งซี้นะ คุยกันนะ โทรศัพท์คุยกันมันจบแล้วนะครับ ระหว่างอดีตภรรยาเพิ่น เพิ่นก็เว้าเองนะครับ มันก็สิคักปานนั้นบ่ คือว่างานหลายคักอยู่ เงินมันหาได้อยู่ดอกครับ ว่ามาลัยมาหลอกน้ำใจหลายคักอยู่เดะล่ะ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินครับ ไปแล้วก็ไปครับ โตเกียวมิวสิกเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นครับ ศิลปินในค่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเจ้าของ มันก็จั่งซั้นนะครับ ของไผของมัน มันก็แบ่งแยกอย่างชัดเจนแล้ว สุดท้ายด้วยอารมณ์อิหยัง มันเป็นจั่งใดครับ คิดจั่งใด กลับออกมานะครับ มาโพสต์อีกเลยนะนี่แหม อยากฮู้ว่าความจริงที่ลาวต้องการน่ะคือหยังกันแน่ หลังจากที่เอฟซีนี่ต้องการรอฟังลาวอยู่ครับ สิไปปิดเฮ็ดหยังเฟซ สิไปลบออกเฮ็ดหยัง ออกมาโลดครับ กล้าๆ หน่อยครับ นี่ยิ่งสิมาแสดงกันบ่กี่มื้อนี่ของบ้านพี่ดิวนี่ เฮ็ดจั่งใดครับ สิเบิ่งหน้ากันติดอีกบ่ หาครับ อยากฮู้เด้ จั่งใดผู้ใหญ่บ้านลูกก็คือลูกคือเก่าดอกครับ ลาวบ่ถิ่มดอก ลาวก็ยินดีล่ะครับ สิดูแลลูกคือเก่าครับ ผู้ใดสิบ่ฮักลูกตัวเจ้าของครับ จั่งใดมันก็ถิ่มบ่ได้ดอกครับ แต่อย่าสิให้ถึงขั้นต้องแบ่งลูกเด้ครับ ผมว่าบ่ดีดอก จั่งใดน่ะ สิไปแบ่งจั่งใดล่ะครับ ก็ดูแลคือเก่าครับ คนอื่น พวกสร้างปัญหาก็แค่จั่งซั้นล่ะครับ พอมาแล้วก็หนี สร้างกระแสตัวเจ้าของดังแล้วก็ไป เป็นจั่งใดครับ กระแสดังดีก็สิ่งที่ถูกต้องบ่ ให้ยอมรับตัวเจ้าของนะครับ ว่าตัวเจ้าของเฮ็ดผิดพลาดอิหยังมา ถ้าบ่ยอมบ่ครับ โอ้ คือเก่าจั่งซี้ล่ะครับ นี่บ่ได้เห็นความจริงใจอยู่เด้ มีอยู่บ่ครับ บ่กล้าเว้าเอ่ยชื่อออกมาว่าจั่งใด แม้แต่ต้นเรื่องนะครับ ผมสิเว้าให้ฟังเด้อ ผมบ่ทันเห็นเอ่ยปากชื่อลาวเลยเด้ ผู้ใหญ่บ้านนี่ สิไปรออยู่ไสบ่ฮู้ดอกครับ ในป่าในดงทางใด รออยู่ที่เดิม มันอยู่หม่องใด ผมบ่ฮู้ดอก เอฟซีฮู้อยู่บ่ครับ ไปรออยู่หม่องใด เว้าว่ารออยู่ที่เดิม ที่เดิมที่มีสามคนบ่ มันบ่แม่นดอกครับ ยากครับ ไปแล้วก็ไปดีกว่าครับ ผมก็ขอเว้าแบบนี้ล่ะ ผู้ใดสิคิดจั่งใด อันนั้นก็แล้วแต่ความคิดนะครับ ผมบ่สามารถสิให้มามักในสิ่งที่ผมเว้าได้ดอก ผมก็เว้าไปตามจั่งซี้ล่ะ ตามเนื้อผ้าที่เห็นที่ฮู้นี่ล่ะ มันอาศัยพยานหลักฐานครับ บ่ซั้นเขาสิมีการสืบสวนข้อเท็จจริงเฮ็ดหยังครับ มันก็ต้องมีความจริงหนึ่งเดียวนั่นล่ะครับ อยู่ที่ผู้ใดสิโกหก ผู้ใดกล้าออกมาเว้าบ่ ผู้ใหญ่บ้านลาวมีฮอดเฮ็ดมือพุ้นแชทๆ นั่นครับ ในโทรศัพท์พุ้น ลาวก็เช็คเบิ่ง ลาวก็บอกรายการแฉรายการหยัง ลาวก็เฮ็ดจั่งซี้ซื่อๆ ปานนั้นก็ยังยากนำลาวเด้ ก็เรื่องจริงบ่คันลาวบ่เอามาเบิดว่าซุคำเว้านี่มันดีปานใดล่ะครับ มันถูกบ่คัน มันฮู้อยู่แก่ใจครับทุกอย่าง ผมบ่ฮู้ดอกว่า คุณยายนี่ผู้ใดเสี้ยมบ่หรือบ่เสี้ยมดอก หรือลาวคิดเอง อันนั้นก็ลาวคิดถูกหรือคิดผิดล่ะครับ ทุกคนก็ฮู้เบิดล่ะครับว่า บ่แต่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ นั่นล่ะครับ ความจริงมันเป็นจั่งซั้น คนที่เว้ามานี่ โอ้ คือเห็นแก่ตัวทั้งนั้นนะครับ เอาเว้าง่ายๆ ซะ สุดท้ายอยู่บ่ได้ หนีครับ บ่เห็นแม้กระทั่งส้นครับ นั่นล่ะ วิธีทางของคนเก่ง มันเป็นแบบนี้บ่